ผลจากการทำสมาธิ ทุกครั้งถ้ามีเวลาหลังจากไหว้พระเสร็จ ผมมักจะนั่งสมาธิสักวันละห้าหรือสิบนาที หากสบายหมายถึงไม่เบื่อหรือเมื่อยล้า ก็อาจเลยไปครึ่งชั่วโมงจนถึงสี่สิบห้านาที ถามว่าเพื่ออะไร ขอตอบตามตรง หวังให้เป็นบุญกุศลแก่ตัวเอง ตามที่เคยได้ฟังพระท่านบอก อย่างที่สอง พักผ่อนร่างกายและจิตใจให้นิ่งอยู่กับที่ ส่วนใครปฏิบัติเพื่ออะไรแล้วแต่ครับ มีคนหนึ่ง เธอร่างกายบอบบาง เพรียวลม ชื่อถาปวีคงสุข เป็นนักเขียนเช่นกัน ชอบศึกษาทางธรรมะและนั่งสมาธิ คุณกรองแก้วเจริญสุข นักเขียนกวี เป็นผู้แนะนำให้ผมรู้จัก พบกันครั้งแรกในโรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านนางเลิ้ง อย่าได้เข้าใจผิด เพราะเขาเปิดเป็นร้านอาหารด้วยอยู่ชั้นล่างสุด เราบรรดานักเขียนกลุ่มเดียวกัน มักนัดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันที่นั่น บางครั้งโต้เถียงเรื่องการเมืองกันบ้าง เพื่อให้ถอยหลังตามยุค ก็ฟังเถอะในสภาด่ากันปัดตลอด ถาปวีนั่งอยู่ก่อนแล้ว เพราะวันนั้นนัดกันไว้หลายคน ผมไปถึงช้ากว่าเธอนิดหน่อย ยังไม่รู้จักกัน สายตาไปรอบๆ ไม่เห็นเพื่อนฝูงเลย มีแต่หญิงสาวผู้นี้ และเธอคงคิดว่าผมเป็นผู้หนึ่งที่ถูกนัดมาพบ จึงยกมือไหว้ พร้อมกล่าวคำสวัสดีก่อนถาม นัดอากรองไว้ใช่ไหมคะ ใช่ คุณด้วยหรือ ผมรีบยกมือพนมตอบ พร้อมส่งยิ้มถามบ้าง ค่ะ นั่งก่อนสิอา หญิงสาวที่ค่อนข้างสวย แต่ไม่ถึงกับเลิศ เลื่อนเก้าอี้ให้ ค่อยๆหย่อนก้น คุยกันได้สักประเดี๋ยวหนึ่ง คุณกรองแก้ว ผ่าร่างสะโอนสะอง น้ำหนักราวแปดสิบกว่าเข้ามา ยิ้มให้ผมกับถาปวี ก่อนเอ่ยถาม มานานแล้วหรือ ไม่หรอก กาแฟเพิ่งหมดแก้ว คุณจะทานอะไรไหม ผมสั่งให้ แสดงความเป็นสุภาพบุรุษเสียหน่อย ตามมารยาทที่ผมมักปฏิบัติต่อสตรีเพศ คุณกรองแก้วส่ายหน้า พร้อมโบกมือบอก ไม่ต้อง เธอมีปากสั่งเองได้ อย่าวุ่นวายเลย ก็นึกเอา นี่หวังดีแท้ๆ กลายเป็นคนเสือกไปแล้วหรือ ก็แก้เขินโดยการขอบคุณที่เตือน เอาเป็นว่าเมื่อมาครบ เนื่องจากตกลงกันไว้ เดือนหนึ่งพบกันครั้ง พาเพื่อนฝูงมาได้ เลี้ยงไม่อั้น เพราะเราใช้วิธีอเมริกันแชร์อยู่แล้ว คุยกันลั่นห้องอาหารที่เดียว นี่ถ้าปีหนึ่งเจอครั้ง เจ้าของร้านคงไล่แน่ เพราะหนวกหูเหลือกำลัง คุณกรองแก้วปองปากตะโกนแนะนำให้ผมรู้จักกับหญิงสาวผู้นั้น นี่หนูแหวนชื่อจริงถาปวี พงกหัวเป็นเชิงยินดีที่รู้จัก แล้วคุณกรองก็บอกเธอว่าผมเป็นใครทำอะไรมาก่อนและกำลังจะร่วมงานอย่างหนึ่งอยู่ ถาปวีพยักหน้าหงึกงึกแล้วหันมองผมเป็นระยะขณะถูกแนะนำ อย่าเพิ่งประท้วงนะครับท่านผู้อ่านที่คุยไม่ตรงประเด็นตามหัวข้อที่ตั้งเอาไว้ เพราะอยากนำเรื่องเศร้าปนตลกของผมมาเล่าสู่กันฟังซะหน่อย มีว่าหลังจากวันนั้นไม่นานผมกับหนูแหวนหรือถาปวีสนิทกันพอสมควรแล้วเราจึงเริ่มโครงการมโหระทึก เมื่อคุณกรองแก้วบอกว่าจะมีผู้ให้ทำสารคดีกับละครโทรทัศน์เป็นร้อยเรื่อง พวกเราดีใจจนเนื้อเต้นโดยเฉพาะผมโอ้ยใจสั่นจะเป็นลมเสียให้ได้ เมื่อคิดสารตะแล้วมีรายได้ต่อละเท่านู้นเท่านี้ ตกเดือนละเป็นแสนนั่งเหม่อคิดในใจคนเดียวเงียบๆตายละว่านี่ข้าจะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนกันละวะ เคยได้เดือนละแค่หลักหมื่นเยอะแยะอย่างนี้จะทำยังไงดี ถ้าฝากธนาคารเกิดเคราะห์หามยามร้ายมันล้มขึ้นมาก็สูญเปล่านะสิไม่ต้องเก็บไว้เองดีกว่าเอ๊ะไม่ได้อีกเดี๋ยวปลวกกินพอโดนมาครั้งหนึ่งแล้วคราวน้ำท่วมใหญ่ มันล่อต้นฉบับไปจมหูยังเสียดายไม่หาย ต้องสะดุ้งเมื่อคุณถาปวีเธอพูดขึ้นเสียงดังพร้อมตบหัวเข่าตัวเองดังป้าบเห็นไหมบอกแล้วเรื่องเร้นลับมีจริง ผมหยุดจากความนึกคิดที่จะเอาเงินไปเก็บที่ไหนหันไปถาม เขาจะให้ทำละครทีวีมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องเร้นลับด้วย หญิงสาวส่ายหน้าและบอกที่เธอพูดนี่เป็นเรื่องจริง ผมหัวเราะและว่ายังไม่เข้าใจอยู่ดีช่วยอธิบายให้กระจ่างหน่อยเถอะ เธอจึงอธิบาย เมื่อคืนนี้นะสิแหวนนั่งสมาธิแล้วขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยพวกเราได้ทำงานช้างกันบ้างเห็นไหมไม่ทันข้ามวันมีข่าวดีแล้ว เธอตบเข่าตัวเองอย่างแรงและคงเจ็บเห็นเกาหยิก เออหรือจะจริงโว้ย ผมกับคุณกรองแก้วเปรยขึ้นพร้อมกันเหมือนนัดเอาไว้ยังถามเธอบนอะไรไว้บ้างหรือเปล่าจะได้ช่วยกันจ่ายให้ อาสองคนไม่ต้องแหวนจัดการเอง เธอโบกมือห้ามเสียงดังแข็งขัน ผมเลยต้องเงียบเนื่องจากคุณกรองเคยบอกไว้เธอคนนี้โมโหร้ายใครขัดใจเป็นมีเรื่องแน่ จึงพยักหน้าและว่าตามใจจะจ่ายคนเดียวก็เชิญเถอะ ขอบอกท่านผู้อ่านซะก่อน การจะทำสารคดีหรือละครไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีเรื่องย่อเพื่อผู้สร้างจะได้นำเสนอต่อช่องเสียก่อน จากนั้นจึงพิจารณาอนุมัติหรือไม่ พวกเราจึงไปขอจากนักประพันธ์ที่พอจะรู้จักใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแต่ รวบรวมมาได้มากเหมือนกันแต่ยังไม่ครบร้อยเรื่อง เล่าข้ามไปหน่อย แรกนั้นผมสงสัยอยู่ว่าทำไมผู้ที่จะให้พวกเราทำถึงได้โควต้ามากมายขนาดนั้น คงอารามดีใจเลยไม่ซักไซ้คุณกรอง ทีนี้มาว่าต่อ ดีใจอยู่ได้เกือบสามอาทิตย์ผู้นั้นโทรมาแจ้งกับคุณกรองให้งดไว้ก่อนซะดื้อๆความฝันทุกอย่างก็ล่มสลายสิครับ ผมกระซิบถามถาปวีเบาๆกลัวคนอื่นได้ยินที่ร้านอาหารเดิม แหวนแกบนอะไรท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แกหรือยัง เพราะไม่น่าบอกเลิกกันง่ายอย่างนี้นี่หว่าจริงไหม ตายจริงลืมไปสนิทเลยอาสุดถนอมก็มัวแต่ยุ่งกับการหาเรื่องย่ออยู่แล้วก็ไม่เตือนด้วย เธอเรียกชื่อเต็มยศของผมซ้ำโยนความผิดให้เสียอีก จึงพูดกับเธอไม่ต้องเรียกเต็มขนาดนั้นถ้าอายุยังน้อยพอฟังน่ารักปูนนี้แล้วจะกระจี้หูจะเปลี่ยนหลายหนแล้วกลัวพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วท่านเสียใจ คงรักผมมากถึงตั้งให้ซะเพราะพิงสุดถนอม คราวหลังเรียกแค่อาหนอมพอนะ และปลอบใจที่ว่าอาไม่เตือนอ่ะลืมไปเหมือนกันแต่ช่างเถอะคงยังไม่ถึงดวงที่จะได้ทำงานใหญ่มหึมา เราทั้งสามเก็บความเศร้าไว้อยู่หลายอาทิตย์ ทำงานประจำกันไปตามหน้าที่ก็นึกอีกดีไปอย่างไม่ต้องหนักสมองว่าจะเก็บเงินไว้ที่ไหน ยังพบกันเป็นปกติ ครั้งหนึ่งหนูแหวนเธอบ่นเสียงหมุบหมิบหมู่นี้หงุดหงิดทุกวันเช้าขึ้นมองอะไรขวางตาไปหมดใครพูดอะไรด้วยไม่เข้าหูเลย ก็ปลอบใจเธอ เรื่องละครละครมันผ่านมาตั้งนานแล้วจะเก็บเอาไปคิดทำไมเขียนหนังสือดีกว่า ไม่ใช่เรื่องนั้น ถาปวีเอตโรลั่นอ้าวเหรอแล้วเรื่องอะไรที่ทำให้หงุดหงิด ผมเสียงอ่อยถาม เพราะดูสีหน้าน้ำเสียงเธอไม่สบายจริงๆหลายวันมาแล้วอะหนอมเหมือนกับฝันอย่างนั้นแหละแต่แน่ใจแหวนไม่ได้หลับ เธอหยุดแค่นั้นหันไปมองข้างหน้าด้วยสายตาเหม่อลอย คงกำลังนึกถึงภาพเหตุการณ์ เรื่องอะไรบอกได้หรือเปล่า ผมถามเสียงเรียบ เหมือนว่าไปยังริมตลิ่งแห่งหนึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนมีกอไผ่และโพหลายต้นขึ้นรวมกันอยู่ ตรงนั้นเป็นสามแยกน้ำที่ไหลมาบรรจบกันทำให้เชี่ยวกรากเป็นวน แหวนเดินอีท่าไหนไม่รู้ถลายลื่นจากบนตลิ่งสูงลิ่วลงไป ตะเกียกตะกายอยู่นานก็ขึ้นไม่ได้ พอดีมีชายคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นเข้า จึงคว้าไม้ไผ่ซึ่งหักล้มแถวนั้นยื่นให้เกาะจึงขึ้นมาได้ยังปลอดภัย เธอหยุดหอบพร้อมกลืนน้ำลายดังเอื้อก แล้วยังไงอีก ผมรีบซักเพราะไม่อยากให้ขาดตอนกำลังตื่นเต้น เดี๋ยวสิอาสุดถนอมก็ขอพักหน่อยหน่อย เธอทำตาดุเอาอีกละบอกแล้วอย่าเรียกเต็มยศ ผมค้อนก่อนถามต่ออะไรกันเล่าแค่นี้เหนื่อยซะแล้วจะไปทำอะไรกิน ไม่ใช่อย่างนั้นคือว่านึกถึงความฝันมันเมื่อไหร่มันเหนื่อยขึ้นมาน่ะ เธอตะกุกตะกักลากเสียงยาวจารนาย ขอโทษทีไม่รู้ว่าเป็นคนจิตอ่อนฝันตั้งนานแล้วความเหนื่อยยังตามมาอีกนี่ ผมแกล้งกระเซาเพื่อให้การคุยออกรสบ้างแต่ไม่เป็นอย่างที่คิดเธอกัดฟันบอกเดี๋ยวไม่เล่าซะเลย ผมยิ้มกล่าวขอโทษอีกครั้งและขอร้องเล่าต่อเถอะอยากรู้มันเป็นเพราะอะไรถึงทำให้หงุดหงิดว้าวุ่น ท้าปวีหรือหนูแหวนจึงเริ่มใหม่ ในฝันว่าชายคนที่เอาไม้มายื่นให้เพื่อช่วยยังบอก เมื่อชาติก่อนแหวนเป็นคนที่นั่นเวลานี้ใกล้จะมีงานนักขัตฤกษ์ให้มาทำบุญซะแล้วชีวิตจะรุ่งเรือง ตรงนั้นเป็นวัดใช่ไหมผมโพล่งปากพูดแทรกโดยไม่ได้คิดไว้ก่อน ครั้นเธอพยักหน้าและตอบใช่จึงซักต่อเพราะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ตรงที่ลื่นลงน้ำลึกมากด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะทำไมอารู้ล่ะคราวนี้เธอคิ้วขมวดจ้องหน้าถามผมบ้าง ยังไม่ตอบเสียที่เดียวกลับซักอีก มีต้นโพหลายต้นเลยใช่ไหม ท้าปวีพยักหน้ารับพูดเร็วปือใช่ใช่ใช่ จึงถามต่อเจดีย์ของวัดนั้นเป็นสีขาวสูงขนาดเดียวกับต้นโพหรือเปล่า ดูเธอยิ่งตื่นเต้นพูดเสียงดังเล่นเอาผมตกใจเฮ้ยเฮ้ยทำไมอารู้หมดเลยล่ะเป็นผู้ชายที่ช่วยแหวนเอาไว้ในฝันนั่นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าบ้าขนาดนั้นอาไม่ใช่ผีนะโว้ยจะได้ไปเข้าฝัน ขณะนั้นผมสีหน้าบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นอย่างไรแต่รู้ว่ามันต้องแปลกอยู่เพราะถูกหาว่าไปอยู่ในฝัน แล้วทำไมรู้หมดล่ะไม่น่าเป็นไปได้ คำท้ายเธอเสียงเบาลงพร้อมหลบตามองพื้นยังใช้ความคิด จึงตอบเธอไปว่าเดาเอาเพราะมันเหมือนกับวัดที่บ้านเดิมของผมเป๊ะ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยชื่อวัดศรีกุก ปัจจุบันยังอยู่แต่เจริญกว่าเก่ามาก ฮะจริงเหรอ ท้าปวีร้องขึ้นดังลั่น ทำเอาตกใจอีกจึงตอบก็จริงนะสิ และแนะนำเธอเอาอย่างนี้ถ้าอยากรู้ว่าใช่วัดนั่นหรือไม่โทรไปเลย อยุธยาแค่นี้ไม่กี่สตางค์หรอกหารสองก็ได้ ผมแสดงความใจป้ำซะหน่อย เธอยิ้มก่อนตอบ ไม่หินขนาดนั้นหรอกพูดจบก็กดมือถือตามหมายเลขที่ผมบอกทันที ตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ทางวัดอยู่พักใหญ่ จับใจความได้บางประโยค จึงขอให้เธอถามด้วยทางวัดจัดงานอะไรหรือเปล่าในเวลาอันใกล้นี้จนเธอวางหูเรียบร้อยเบิ่งตาโตเอ่ยกับผม จริงด้วยอาเรื่องอะไร ลากเสียงยาวถาม ที่วัดน่ะสิกำลังจัดงานอยู่พอดีไม่ใช่ฝันนี่เป็นเรื่องจริง รู้สึกตอนนั้นถาปวียิ่งตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก เอ๊ะที่อย่างนั้นชาติก่อนแหวนคงเป็นคนที่นั่นจริงๆซะแล้วนึกดูให้ดีสิใช่หรือเปล่า ประโยคหลังผมแกล้งเย้าเธอ จะบ้าเหรออะหนอม ทีแรกเธอลืมตัวนางนึกตามที่แนะนำแต่พอคิดได้ว่าผมแกล้งพูดจึงตะคอกใส่เสียงเบาก่อนเอ่ยต่ออยากไปจังเลยให้ผมช่วยนำทางหน่อยได้ไหม ทำไมจะไม่ได้ล่ะเมื่อกี้ทางวัดบอกหรือเปล่างานจะมีวันไหนเมื่อไหร่ ผมไล่เลี่ยงเธอรีบตอบเพิ่งเริ่มวันนี้จะมีต่อไปอีกสองวัน แล้วขยันขยอผม จึงถามคุณกรองแก้วจะร่วมเดินทางไปด้วยกันไหม เนื่องจากวัดนี้คุณเคยเขียนเป็นบทร้อยกองในอยุธยาอาลัยมาแล้วเธอจึงตอบดีเหมือนกันนะฉันเขียนไปตามประวัติศาสตร์ไม่เคยเห็นวัดนี้เลยคุณหนอมเป็นคนที่นั่นรู้เรื่องดีไหม สุดท้ายถามผม ได้ตอบไปว่าไม่มากนักที่พอรู้เคยเป็นที่ตั้งค่ายของกองทัพพม่าระหว่างยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองครั้งยังเด็กเห็นกำแพงดินครั้งใดยังเจ็บแขนไม่หาย ถ้าเกิดทันสมัยนั้นจะเตะให้สรงกระจุยเลย ปัจจุบันกาลเวลาทำลายไปหมดแล้ว เมื่อผมอายุเจ็ดแปดขวบเคยเห็นมีคนขุดพบหม้อไหกับกระดูกทหารพม่าเพราะมันอยู่กันเป็นปีใครตายฝังกันเลยบริเวณนั้นแต่แปลกแฮะไม่ยักมีต้นพุทราเหมือนที่วังโบราณ คำสุดท้ายแกล้งพูดให้เป็นปริศนาเล่น ได้ผลครับทั้งหนูแหวนและคุณกรองแก้วถามขึ้นเกือบพร้อมกัน มันเกี่ยวอะไรด้วยกับต้นพุทรา เลยต้องแกล้งอำต่อว่าคุณสองคนไม่รู้อะไรไอ้บรรดาพวกมองมันชอบกินผลไม้ชนิดนี้แล้วถ่ายทิ้งไว้ไปดูได้เลยขึ้นเต็มพืชหมด เดี๋ยวนี้ได้ยินว่าใครที่ต้องการเก็บพุทราไปขายเป็นของฝากต้องมีการประมูลกันเชียวละ จริงเท็จอย่างไรไปด่าคนเล่าให้ฟังแล้วกันเพราะผมได้รับฟังมาอย่างนั้น ทั้งสองขอนสวงเบเริ่ม เห็นท่าบรรยากาศชักไม่ค่อยดีจึงตัดบทเรื่องเราจะไปวัดศรีกุกนั่นกัน คุณกรองออกความคิดอย่างน่าประทับใจ ต้องชวนพรรคพวกให้ไปกันหลายคนหน่อยเพราะจะเช่ารถตู้และถือโอกาสทำบุญกันเสียด้วยช่วยกันจ่ายค่ารถ สุดท้ายถามผมกับถาปวีเห็นด้วยไหมรีบพยักหน้ารับยังแอบยิ้มในใจดีโว้ยถือโอกาสเยี่ยมบ้านเกิดโดยไม่ต้องเอารถส่วนตัวไป เพราะนานโขแล้วไม่เคยโผล่ไปให้ญาติข้างคุณแม่เห็น แถมมีคนขับให้ด้วยค่ารถก็ยังช่วยกันจ่าย เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืด รถวิ่งเลียบไปตามถนนสายเอเชียเลยบางปะอินไป มองสองข้างทางค่อยใจชื้นเพราะยังเห็นผืนนาอยู่บ้าง นึกว่าโรงงานฟาดไปเรียบร้อยหมดแล้วซะอีก แม้กระนั้นน้ำท่วมคราวที่แล้วทุกขเวทนายังแสนสาหัสอยู่หลายเดือน ครั้นถึงทางแยกป้ายบอกเข้าตัวเมือง คนขับเลี้ยวซ้ายแวะไหว้วัดต่างๆในตัวจังหวัด จากนั้นขับเรื่อยไปตามถนนรอบเมือง ผ่านหัวแหลมและโรงเหล้าเก่า เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเห็นแต่เจดีย์อิฐสีแดงข้ามแม่น้ำตรงสะพานวัดกษัตริย์ราธิราชวรวิหารเข้าถนนสายอยุธยาเสนาเลยไปสุพรรณได้ ลืมบอกคณะของเราไปกันหลายคนล้วนเป็นนักเขียนทั้งนั้น ตลอดตามรายทางคุณประสิทธิ์แกจะมองทิวทัศน์สองข้างและพูดอะไรปากขมุบขมิบของแกคนเดียว พยายามเงี่ยหูฟังก็ไม่ได้สับเพราะเสียงรถดัง อดรนทนไม่ได้จึงถาม บันทึกการเดินทางหรือครับ ไม่ใช่ กำลังจะเขียนบทนิราศอยุธยาเพื่อเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมน่ะ แกตอบหน้าตาเฉย ให้รู้สึกใจหายวูบกระซิบถามคุณกรองที่นั่งเก้าอี้แถวหน้าผม ทำไมคุณประสิทธิ์พูดเป็นลางอย่างนั้น ซึ่งผู้ถูกถามก็ส่ายหน้าพร้อมบอกไม่รู้สิคงพูดเล่นกระมัง เนื่องจากแกเป็นคนชอบสนุกบางครั้งพูดให้พรรคพวกคลายเครียดได้ที่ผมนำเรื่องนี้มาเล่าเนื่องจากคิดว่ามันเร้นลับพอดูเชียวแหละ วันนั้นเหมือนคุณประสิทธิ์จะรู้กำหนดการตายของตัวเองว่าเป็นเมื่อใด เพราะเมื่อกลับถึงกรุงเทพได้ไม่กี่วันแกเสียชีวิตจริงๆซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ที่ผมเห็นคราวนั้นดูแกยังแข็งแรงอายุเพิ่งจะสี่สิบกว่าพูดจาฉะฉานท่าทางแจ่มใส หยอกเอินกับเพื่อนพ้องตลอดไม่มีวี่แววการเจ็บป่วย ที่สำคัญวันที่ผมไปงานศพ ภรรยาคุณประสิทธิ์ได้บอกแกแต่งนิราศอยุธยาเสร็จพอดี ก็คิดเรื่อยมา นักเขียนกลอนผู้นี้จะต้องมีที่เขาเรียกว่าจิตสำนึกอะไรบางอย่างสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ไม่เช่นนั้นจะพูดกับผมเต็มปากได้หรือว่าขอแต่งนิราศเป็นครั้งสุดท้าย นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่าง มาว่าเรื่องหนูแหวนไปพิสูจน์ความจริงดีกว่า ระยะทางจากอยุธยาไปอำเภอเสนา สิบห้าหรือสิบหกกิโลเมตรเอง วัดศรีกุกอยู่กึ่งกลางถ้าไปจากอยุธยา พอลงสะพานข้ามแม่น้ำน้อยอยู่ขวามือ มีป้ายบอกชัดแจ๋ว ด้านซ้ายมือก่อนข้ามสะพานเป็นวัดหน้าต่างนอกซึ่งหลวงพ่อจงอดีตพระมีชื่อ ด้านเมตตาพำนักอยู่จนมรณภาพ บอกให้คนขับเลี้ยวขวาเข้าไปอีกประมาณสามร้อยเมตรจึงถึงวัด เห็นคนมากมายเครื่องขยายเสียงดังลั่นรถจอดเรียบร้อย ผมตรงแนวไปหาเจ้าอาวาสยังกุฏิทันที เพื่อกราบนมัสการตามธรรมเนียม จะว่าไปแล้วผมกับท่านเป็นเพื่อนเรียนชั้นเดียวกันที่วัดนี้จึงสนิทสนมกันเป็นอย่างดี ได้ยิ้มถามนึกอย่างไรถึงมาหรือรู้ว่ามีงาน จึงพนมมือตอบพักพวกกันเกิดฝันประหลาดบรรยากาศและสถานที่ตรงกับวัดนี้เลยต้องพามาเพื่อพิสูจน์ว่าจะใช่หรือไม่ และถือโอกาสทำบุญด้วย ท่านพยักหน้าแล้วว่าอย่างนั้นหรืองั้นเชิญเลยจะให้ช่วยอะไรบอกนะ เออไม่ต้องหรอกครับ ท่านต้อนรับแขกอื่นดีกว่าผมกับวัดนี่สบายอยู่แล้วเคยหลงในป่าช้าตอนเป็นเด็กวัดเกือบช็อกมาแล้ว กราบนมัสการจบหัวเราะซะหน่อย เมื่อท่านบอกงั้นตามสะดวกเถอะจึงลงจากกุฏิเดินนำหน้าบรรดาพรรคพวกหลายคนเหลือบไปที่มือของถาปวีเห็นถือผ้าเหลืองก็อดไม่ได้ตามนิสัยชอบสอดของผม จึงถามจะบวชใครหรือ บ้าสิอนอมก็แหวนตั้งใจมาบวชโพต้นที่เห็นในฝันตั้งหากอ้าวเหรอเอ๊ะต้นไหนล่ะมันเยอะแยะไปหมดในวัดน่ะ ผมชี้ไปรอบบริเวณซึ่งขึ้นอยู่มากมายห่างกันเป็นระยะ บางต้นติดกันเหมือนคู่แฝด ยังไม่รู้ช่วยพาเดินดูหน่อยสิที่เห็นในฝันต้นนั้นอยู่ใกล้น้ำมีกอไผ่และตะเคียนขึ้นอยู่ด้วยละอา เธออธิบายถี่ถ้วน เอก็หลายต้นน่ะที่ลักษณะอย่างนี้ คิวย่นตอบเพราะมันยากที่จะรู้ได้จริงๆผมยังสายตาไปตามต้นโพ แล้วหยุดอย่างต้นหนึ่งจำได้ว่าหลวงจบกระบวนยุทธเป็นผู้นำมาจากอินเดียและปลูกด้วยตนเองเมื่อสักห้าสิบปีกว่ามาแล้ว พร้อมกับสารีริกธาตุซึ่งบรรจุอยู่บนยอดเจดีย์ริมน้ำ หนูแหวนหรือถาปวีสายหน้าบอกไม่ใช่ เพราะในฝันมันรกมากมีต้นไม้เต็มพืช จึงพาเดินเรื่อยไปจนถึงหลังโบสถ์ ซึ่งยังเห็นกองฟอนที่สำหรับเผาศพสมัยก่อนยังอยู่ดีเรียบร้อยไม่พังสลายไปตามกาลเวลา ด้านหลังถัดไปเป็นป่าช้าเก่าที่ผมบอกเคยหลงเข้าไปเก็บดอกนมแมวแล้วหลงทางออกไม่ได้อยู่หลายชั่วโมง ปัจจุบันบรรดาวิญญาณถูกบุกรุกเพราะเป็นบ้านคนหมดแล้ว พาเดินเข้าไปจนเห็นโพต้นหนึ่งอยู่ติดริมน้ำตะเคียนกับไผ่ป่าหลายก่อขึ้นรวมอยู่ด้วยกัน จึงชี้ให้หนูแหวนดูพร้อมถามใช่หรือไม่ เธอพยักหน้าเร็วและบอก ตรงตามในฝันเป๊ะเลย จึงต่างลุยฝ่าต้นกระถินและไม้อื่นล้วนสูงเลยหัวเข้าไปจนถึงโคนโพ หนูแหวนจารนายอีกพร้อมชี้มือประกอบคำ นี่แหละลื่นลงตรงนี้ชายคนนั้นหยิบไม้ไผ่ที่ล้มแล้วยื่นให้จึงไต่ขึ้นมายืนตัวสั่นตรงนี้ ขณะผมยืนฟังเธอเล่าอย่างตั้งใจ คุณสอเชื้อหอมและคุณสุขสันต์พร้อมทั้งคุณกรองแก้วช่วยถาปวีคลี่ผ้าเหลืองออกเป็นผืนยาวเพื่อห่มรอบต้นโพใหญ่ขนาดสองคนโอบ ก็คิดไม่น่าเป็นไปได้ทำไมจึงฝันเห็นสถานที่ถูกต้องเพราะเธอไม่ใช่คนพื้นที่นี้เหมือนกับผม และไม่เคยมาเลยอีกต่างหาก บ้านของหนูแหวนอยู่ถึงโคราชนู่น หรืออาจจริงอย่างที่ผู้ชายในฝันซึ่งช่วยให้เธอขึ้นจากตลิ่งบอก ชาติก่อนเธอเป็นคนที่นี่ กำลังคิดเพลินเสียงถาปวีดังขึ้นจนสะดุ้ง เอ้าอา ยืนคิดเรื่องเก่าๆอยู่หรือไงไม่มาช่วยกันเลยนะใจดำอย่างกับ ผมรู้เธอจะพูดอะไรต่อจึงรีบยกมือร้องเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าหยาบคาย เดี๋ยวปล่อยไว้ในป่าช้าซะหรอก แล้วตอบไปตามตรงกำลังคิดนะจริงแต่ว่าอะไรหรือ ถาปวีถามสวนทันควัน คิดว่าแหวนน่ะคงเป็นลูกสาวคุณน้ำคุณนางเก่าอยู่ในกรุงศรีอยุธยาแล้วสวยกว่าใครด้วย ผมหยุดแค่นั้นเพื่อแกล้งให้เธอซัก และก็ได้ผลถาปวียิ้มน้อยยิ้มใหญ่สูดลมหายใจเข้าปอดก่อนถาม แล้วยังไงอีกจึงตอบแล้วก็ถูกแม่ทัพพม่ามันฉุดมาฆ่าทิ้งซะที่นี่นะสิ โอ้โห ความคิดของอานี่เลวชาติจริงๆ เธอบริภาษซะเต็มปากพร้อมทั้งมะม่วงที่เก็บได้แถวนั้นลูกขนาดเท่ากำปั้น ขว้างอย่างเร็วและแรงหมายหัวผม ดีว่าเกิดปีวอกหลบแผลวอย่างไว เลยรอดเจ็บไปได้หวุดหวิด ครั้นเสร็จจากการบวชโพ ทำบุญกับวัดศรีกุกเรียบร้อยพวกเราเดินทางต่อไปยังจังหวัดสุพรรณบ้านของคุณสอเชื้อหอมกราบไหว้หลวงพ่อวัดป่าเลไล ที่ตำนานกล่าวเอาไว้ ขุนแผนนำลูกชายมาทำพิธีเผาและปลุกเสกเป็นกุมารทองที่วัดแห่งนี้ จริงเท็จแค่ไหนพิจารณาเอาเอง กลับถึงกรุงเทพด้วยความสุขใจปลอดภัยทุกคน ทำงานไปตามปกติ ผมคอยถามไถ่ถาปวีเสมอว่าไปทำบุญบวชโพมาแล้วจิตใจยังร้อนรุ่มอยู่หรือไม่ เธอให้คำตอบ สบายขึ้นมากทีเดียวและไม่ฝันร้ายอย่างนั้นอีกเลย วันหนึ่งคุณกรองแก้วกระซิบบอก แหวนเขามีสิ่งเร้นลับอย่างหนึ่งในตัว อะไรหรือครับบอกหน่อยเถอะอยากรู้ ผมซัก ถามเขาเองดีกว่าเดี๋ยวหาว่าฉันเอาความลับมาเปิดเผย คุณกรองแก้วปฏิเสธ ผมหึ่มหึ่มอยากถามอยู่หลายครั้งท้าปวีมีความเร้นลับอะไรอยู่ในตัวของเธอกันแน่เพราะต้องการเก็บเอาไว้ประดับความรู้แต่ไม่กล้าสักที นอกจากกลัวจะไม่ได้รับคำตอบแล้วอาจถูกอะไรที่อยู่ใกล้มือเขวี้ยงหัวเขาอีกเพราะรู้อยู่ว่าเธออารมณ์ร้อนขนาดไหน จึงยังเก็บความลับอันดำมืดมาจนถึงทุกวันนี้ เฮ้อ คราวคุณประสิทธิ์ก็ทีหนึ่งแล้วอยากรู้ไม่ได้รู้เลยกลายเป็นผมเองต้องจิตฟุ้งซ่านรุ่มร้อนไปซะแล้ว เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้